ในทุกครั้งที่ God Hand ปรากฏตัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน เพื่อที่จะสร้างสาวกตนใหม่ พวกเขาเหล่านี้มักจะมาปรากฏตัวในมิติที่แตกต่างกันไป ไม่เหมือนกันเลยสักครั้งเดียว โดยมันไม่มีสถานที่ตายตัวตั้งแต่ต้น บางก็หน้าตาเหมือนกับรูปคนมากมาย บางก็หน้าตาเหมือนบันได สถานที่ที่แตกต่างกันเหล่านี้มีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ หรือบางทีมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนถึงตราบาป ความสิ้นหวัง หรือความปรารถนาของผู้ที่มีเบลิตก็เป็นได้ พวกคุณสามารถมาร่วมช่วยผมวิเคราะห์ได้ในคลิปนี้ครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปเบลิตคืออะไร ว่าเวลาที่ God Hand ปรากฏตัว แล้วจะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นสาวกเนี่ย เขาจะปรากฏตัวในมิติที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละครั้งนะครับ ไม่เหมือนกันเลย อย่างท่านเขาเนี่ยมิติที่ God Hand ปรากฏตัวมาก็เป็นบันได ที่แบบมีทางขึ้นทางลงซับซ้อนนับไม่ถ้วน หรืออย่าง Griffith เอง มิติที่ God Hand ปรากฏตัวมาก็เป็นหน้าคนนับล้านล้านไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เหยียบหรือท้องฟ้าหรือกำแพงต่างๆเป็นหน้าคนทั้งหมด รวมไปถึงสุริยคราสของกษัตริย์ไกเซลิก ที่ในคราสครั้งนั้นเนี่ยก็เป็น เหมือนตะขาบยึกยือยึกยือเต็มไปหมดเลย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่มีในเนื้อเรื่องหลักแต่ว่ามีบอกอยู่ในนิยาย นั่นก็คือตอนที่กรุนเบลได้กลายเป็นสาวกอ่าแล้วก็แทนปรากฏตัวมา ในตอนนั้นเนี่ยก็มีงูออกมานับร้อยนับพันนับหมื่นตัวเช่นเดียวกันในมิตินั้น โดยที่กรุนเบลคิดว่านี่มันเหมือนกับรังมังกรเลย ก็คือมองงูนับร้อยนับพันตอนนั้นอ่ะเป็นเหมือนกับมังกร ซึ่งเรามีกรณีตัวอย่างถึงสี่กรณีด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราน่าจะสรุปกันได้แล้วนะครับว่าในทุกๆครั้งที่ God Hand ปรากฏตัวมาเนี่ยมิติที่เรา God Hand ใช้เนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปทุกครั้งตามเจตจำนงบางอย่าง หรือตามจิตใจบางอย่างของผู้ที่อัญเชิญ God Hand ออกมาผ่านเบเฮลิตนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะผมจะมาวิเคราะห์ขำๆสนุกๆแล้วกันนะ เพราะว่าก็คงไม่มีใครรู้ความจริงอยู่ดีถูกไหมว่าแต่ละอย่างมันหมายความว่าอะไรกันแน่ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีความแตกต่างชัดเจนมากพอที่จะทำให้เราเนี่ยมาสรุปสนุกสนุกกัน คือรู้แหละว่าเปลี่ยนไปตามผู้ที่เรียกออกมาแน่ๆ แต่มันเปลี่ยนไปตามอะไรของผู้ที่เรียกออกมากันแน่ จิตใจเหรอความกลัวหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ มาเดี๋ยวนี้เรามาลองวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากท่านเขาก่อนเลยละกัน ท่านเขาเนี่ยในสายตาของประชาชน เขาเป็นผู้นำที่รักของปวงชนเลยจริงๆ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นสาวกนะ เออเรียกว่าเป็นผู้นำน้ำดี เป็นคนเด็ดขาดแหละ จะล่าพวกนอกรีตแบบไม่ปราณีเลย แต่อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปหรือประชาชนที่เขารักเนี่ย ท่านเขาจะไม่มีแบบทำลงทำร้ายอะไรแน่นอนนะครับ เป็นคนที่แบบมีความยุติธรรมอย่างมากอะประมาณนั้นนะครับ ต่อครอบครัวท่านเขาก็เป็นผู้นำที่ดีนะ รักลูกรักเมียตัวเองเป็นอย่างมาก อย่างที่เราได้เห็นกันไปภายในเนื้อเรื่องนะครับ แต่ เมื่อเมียของท่านเขา ได้ทรยศท่านเขา นะครับไปร่วมกับลัทธินอกรีตที่ท่านเขาเนี่ยรับไม่ได้เพราะท่านเขาเองเป็นคนที่ปราบพวกนอกรีตนี้อยู่เสมออยู่แล้วแต่เมียของเขาเนี่ยกลับไปร่วมกับลัทธินอกรีตตอนท่านเขาไม่อยู่ปราสาท แล้วก็ไปร่วมรักกับรูปปั้นแพะโอ้โหแม่งจิตใจแตกสลายมากตอนนั้นเขารู้ความจริงทำให้ท่านเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะสังหารทุกคนในปาร์ตี้นั้นนะครับรวมถึงจะสังหารเมียของตนเองแต่ว่าเมียของเขานั้นก็รู้ดีครับว่าท่านเขาเนี่ยรักตนเองมากเพียงใดไม่กล้าฆ่ากูแน่นอนท่านเขาก็เลยกะจะปลิดชีพตนเองแต่ในวินาทีนั้นเองที่ท่านเขาสิ้นหวังถึงขีดสุดแล้วในตอนนั้นเองเบลิทที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะครับมันก็ตอบรับความปรารถนาของท่านเขาแล้วก็ได้อัญเชิญเหล่า God Hand ออกมาเพื่อเปลี่ยนท่านเขาให้กลายเป็นสาวกนั่นเองในมิติครั้งนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นนะครับว่าเอ่อ God Hand ที่โผล่มาเนี่ยรูปลักษณ์มิติมันเป็นอย่างไรกันแน่ตรงนี้ก็ต้องไปจินตนาการเอาเองว่ามันเหมือนกับครั้งที่สองหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยที่เราเห็นเนี่ยก็คือครั้งที่สองแน่นอนล่ะ อ่าไอครั้งที่ท่านเขากลายเป็นสาวกไปแล้วแล้วแล้วก็โดนกัตปราบใช่ไหมเออในตอนนั้นเนี่ยกัตก็ทรมานท่านเขาต่อหน้าเทเลเซียลูกสาวท่านเขานั่นเองทำให้เออท่านเขาเนี่ยที่แบบไม่อยากให้ลูกสาวเห็นสภาพตัวเองแบบทุเรศขนาดเนี้ยมันก็เกิดการสิ้นหวังอีกครั้งหนึ่งจนทำให้ไปจุติเรียก God Hand ออกมารอบที่สองครับทุกคนโอ้โหอันนี้แหละที่เป็นประเด็นหลักของเราในคลิปนี้นะครับมิติที่ God Hand ปรากฏตัวมาเป็นมิติบันไดที่ซับซ้อนมากๆนะครับมีทางขึ้นทางลงโอ้โหนับพันนับหมื่นไม่นับไม่ถ้วนเลยตรงเนี้ย มันหมายความว่าไงแน่ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับบันไดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้ขึ้นและลงถูกไหมจุดประสงค์ของบันไดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับผมเนี่ยบันไดเนี่ยมันเปรียบเสมือนจิตใจที่สับสนของท่านเขา นะครับก็คือไม่รู้จะขึ้นหรือจะลงดีมันเหมือนกับบันไดเขาวงกตด้วยใช่ไหมแล้วทางมันก็สับสนเหมือนเหมือนกันไปหมดเท่ากับว่า ไม่ว่าท่านเขาจะขึ้นหรือจะลงเนี่ย ทุกอย่างมันเหมือนเดิมไปหมดนะครับไม่ว่าเขาจะทำดีแค่ไหนสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าก็เหมือนเดิมหรือไม่ว่าเขาจะลงไปแค่ไหนสิ่งที่ตรงหน้ามันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและเขาก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ชั้นไหนหรืออยู่ที่บริเวณตรงไหนแล้วหลงอยู่ในวังวนนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยมันแปลได้ว่าท่านเขาเนี่ยแม่งสับสนหนักมากเว้ยเออคือสับสนในตัวเองสับสนในการกระทำของเมีย ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นทำไมเมียของกูถึงทำอย่างนั้นลงไปเออทั้งนั้นที่กูก็ดูแลดีถูกไหมเออดูแลดีก็ควรจะตอบแทนสิ่งดีๆกลับมาสิแต่ทำไมถึงไปอยู่กับพวกนอกรีตทำไมถึงตอบแทนกูแบบนั้นนะครับมันก็เลยเป็นความสับสนของท่านเขานั่นเองผสมกับท่านเขาเนี่ยมันต้องมีการตัดสินใจที่ยากลำบากอยู่เสมอหลังจากที่เขากลายเป็น สาวกไปแล้วนะครับการตัดสินใจครั้งที่สองเนี่ยนั่นก็คือการสังเวยตัวของเทเลเซียหรือว่าลูกสาวของท่านเขาเองนะครับเพื่อที่ทำให้ท่านเขาเนี่ยเกิดใหม่กลายเป็นมารที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นต้องละทิ้งจิตใจที่เป็นมนุษย์ออกไปก่อน ไอ้ตรงนี้แหละก็เป็นความสับสนอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมมันจะเกี่ยวข้องกับความสับสนทั้งหมดเลยนะครับในสายตาผมนะอ่ะพวกคุณตีความแบบไหนผมอยากรู้มากๆเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยแม่งคือความสับสนเออจะขึ้นหรือจะลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนทิวทัศน์ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่านะครับการตัดสินใจว่าจะสังเวยลูกสาวของตัวเองหรือไม่เนี่ยโอ้โหมันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากนะครับและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเลือกไปเนี่ยจะถูกหรือจะผิดก็ไม่รู้หรือจะไม่สังเวยแบบนี้แบบที่เป็นในเนื้อเรื่องถูกแล้วหรือเปล่า แบบนี้ครับซึ่งนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่ผมคิดว่าไอ้มิติเหล่านี้มันคือจิตใจในสภาพที่สิ้นหวังที่สุดของคนคนนั้นที่หลอมรวมกับเบลิตแล้วแปลมาเป็นมิติเว้ย เออก็คือสภาพจิตใจคนคนนั้นตอนนั้นเป็นอย่างไรอ่ะมันจะแปลมาตามมิติตรงนี้ อ่าผมคิดว่าแบบนั้นนะครับในกรณีของเขาคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นการคาดเดาเนอะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากทำคลิปนี้ออกมาเพื่อเอ่อให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมถกเถียงกันในคอมเมนต์ละกันเพราะว่าผมอยากอ่านมากๆต่อมาเป็นกรีฟีดในสุริยคราสเล่มที่สิบสองมิติของกรีฟีดเนี่ยผมว่าทุกคนไม่น่าจะลืมกันได้นะครับมันคือมิติที่เต็มไปด้วยหน้าคนนับหมื่นนับแสนนับล้านใบหน้าที่ไม่ว่าจะทิศทางไหนเนี่ยแม่งก็มีแต่ใบหน้าคน แล้วใบหน้าคนเหล่านั้นเนี่ยเหยียบไปแล้วแม่งมีความรู้สึกด้วย เหยียบไปแล้วมันร้องอ้ากอ้ากทุกแผ่นเลยอะแล้วขนาดก็ไม่เท่ากันด้วยบางใบหน้าก็ใหญ่บางใบหน้าก็เล็ก แต่ทุกอย่างแม่งเป็นหน้าคนมันคือการเหยียบย่ำใบหน้าเหยียบย่ำคนนะครับเพราะฉะนั้นมิติของกรีฟีดผมว่าไม่น่าตีความยากจนเกินไปนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เรารู้จักมันดีที่สุดได้แหละในบรรดาทุกมิติที่เห็นเห็นกันมาถูกไหมในกรณีของกรีฟีดเนี่ยผมว่ามันเป็นการเหยียบย่ำความฝันของผู้อื่น เพื่อส่งตัวเองขึ้นไปสู่จุดสูงสุดอ่ะมันถึงมีใบหน้าผู้คนที่ ทำอะไรไม่ได้หรือแปลตรงตัวก็คือใบหน้าคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือใบหน้าศพนั่นเองที่กรีฟีเนี่ยจำเป็นที่ต้องเหยียบย่ำ เพื่อขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของการมีประเทศเป็นของตัวเองตามความฝันของเขานั่นเองที่เราจะได้เห็นกันชัดๆก็คือตอนที่ God Hand ตนต่างๆเนี่ยมันมาขายประกันให้กับกรีฟีดอ่าตอนที่กรีฟีดกำลังแบบสับสนอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเป็น God Hand จริงๆหรือเปล่าเราจะเข้าร่วมกับมารจริงๆหรือเปล่าเราจะต้องแลกกับสิ่งสำคัญของเราทั้งหมดไปเลยนะ เราจะยอมเสียสิ่งนี้จริงๆไหมแต่เมื่อ God Hand ได้ขายประกันนะครับได้แปลงภาพเป็นยายแก่แล้วก็มาบอกกรีฟีดว่าให้วิ่งไปทางนั้นทางไปปราสาทอยู่ตรงนั้น และเมื่อกรีฟีดในวัยเด็กวิ่งไปและเขาก็รู้ตัวดีว่าเขากำลังเหยียบซากศพ ทั้งผู้คนทั้งมิตรแล้วก็ศัตรูเป็นภาพที่สะเทือนใจมากๆนะครับและแม้จะเหยียบซากศพทั้งมิตรศัตรูนับร้อยนับพันศพแล้วมันยังไม่ถึงครึ่งทางของความฝันเขาเลยแม้แต่นิดเดียว นะมันยังเหลืออีกไกลมากๆนะครับอ่ะอย่างมากอาจจะครึ่งเดียวอ่ะ แล้วมันมาตั้งครึ่งหนึ่งแล้วจะยอมเสียโอกาสไม่ฆ่าผู้คนอีกครึ่งหนึ่งจริงๆเหรอจะถึงความฝันแล้วนะ แต่ในอีกแง่หนึ่งคือ มึงต้องฆ่าผู้คนอีกเท่าไหร่วะความฝันของตัวเองจะสำเร็จอ่ะผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจกรีฟีดแล้วก็ทรมานกรีฟีดมาตลอด ดังที่เราจะได้เห็นนะครับในภาค Golden Age หลายๆครั้งเลยที่ว่าถ้าจำได้มันจะมีทหารเด็กคนหนึ่งที่อายุประมาณสิบขวบแล้วเด็กคนนั้นเนี่ยถือตุ๊กตาของเล่นไม่แน่ใจว่าจำได้ไหมมันเป็นตัวประกอบมากๆเลยอะแล้วเด็กคนนี้ตายในสนามรบครั้งหนึ่งที่กรีฟีดเนี่ยนำทัพไปสู้ นะครับ แล้วกรีฟีดก็เห็นศพเด็กคนเนี้ย เขาก็ครุ่นคิดอะไรหลายอย่างขึ้นมาได้นึกออกไหมว่าแบบ โห เพื่อความฝันของเราคนเดียวอ่ะมันต้องเสียสละเด็กคนนี้ไปด้วยเลยเหรอถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดขออภัยด้วยถ้าผมจำไม่ผิดหลังจากนั้นอ่ะกรีฟีดมันถึงไปนอนกับเกนอน ที่เป็นขุนนางชอบผู้ชายอ่ะเพื่อที่จะนำเงินมาสนับสนุนกองทัพของตัวเองเออจะได้ไม่ต้องมีคนเสียชีวิตไปมากกว่านี้ อะไรประมาณเนี้ยแล้วหลังจากที่ เสียตัวให้กับเกนอนเนี่ยกรีฟีดก็เหมือนกับรังเกียจร่างกายตัวเองประมาณหนึ่งนะจิกร่างกายตัวเองจนแบบเลือดออกเลยนะครับเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยมันมาจากความสับสนของตัวกรีฟีดเองนะว่าจะให้คนอื่นเนี่ยยอมสละชีวิตยอมสละความฝันเพื่อความฝันของเขาหรือเปล่า มันเลยโยงมาถึงปัจจุบันนี้ครับที่ เมื่อสุริยคราสของกรีฟีดมันขึ้นมาเนี่ยโอ้โห มันเลยเต็มไปด้วยซากศพใบหน้าผู้คนและความรู้สึกผิดที่ความรู้สึกผิดนั้นมันถูกตีฟูมาเป็นรูปธรรมเป็นผ่านใบหน้าที่ร่ำร้องด้วยความเจ็บปวดนั่นเองครับอืมผมตีความแบบนี้นะอ่าถ้าใครตีความแบบไหน ไม่ผิดเลยนะครับแต่ผมตีความแบบนี้ตีความว่าเป็นความสับสนของกรีฟีดนะครับระหว่างความฝันของเราที่จะต้องมีคนเสียสละมากขนาดนี้มันคุ้มแล้วหรือเปล่ามันโอเคแล้วหรือเปล่า เออผมตีความไปทางนั้นหรือมันอาจจะแปลได้ว่าสุริยคราสนี้เนี่ยเป็นเหล่าใบหน้าของผู้ที่เกลียดชังกรีฟีดก็ได้ อ่ะถ้าแปลในทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นซากศพศัตรูคนที่เกลียดชังกรีฟีดคนที่ไม่อยากให้กรีฟีดเนี่ยได้ทำตามความฝันหรือเปล่ามันก็เลยเหมือนแบบมีใบหน้า มาแบบล้อมรอบมันไว้หรือดูมันไว้ เออหรืออาจจะเป็นทางนี้ก็ได้นะเออแต่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมค่อนข้างไปทางที่มันเกี่ยวข้องกับจิตใจกรีฟีดมากกว่านะครับมากกว่าคนที่จะเป็นความแค้นกับกรีฟีดแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับไอ้ใบหน้าผู้คนเหล่านี้ที่โดน กองทัพเหยี่ยวเหยียบย่ำมาเนี่ยโอ้โห มันก็เป็นการแฝงสัญญาได้ดีมากๆเลยนะว่าการที่จะพาพวกตัวเองไปสู่จุดที่สูงกว่าเนี่ย มันต้องเหยียบย่ำใครบ้างหรือต้องเหยียบย่ำอะไรบ้างเออผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะเออถ้าเราตีความมาทางนี้นะเออเพราะว่าถ้าดูในอนิเมะเนี่ยมันจะเห็นภาพชัดกว่านะก็คือในทุกย่างก้าวของพวกตัวเอกเวลาเหยียบย่ำใบหน้าไปเนี่ยใบหน้ามันร้องเนี่ยนะอยากรู้เหมือนกันว่าพื้นผิวมันเป็นยังไงอะพื้นผิวใบหน้าเหล่านั้นมันเป็นคนไหมหรือพื้นผิวใบหน้านั้นมันเป็นปูนมันเป็นเหมือนกับกระเบื้องหรืออะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่ามันเป็นนุ่มๆเหมือนหน้าคนอะแล้วเราต้องเหยียบหน้าคนเป็นล้านๆหน้าอย่างเงี้ยสยองมากเลยนะเอาจริงๆแล้วมันจะมีเหมือนซีนที่แบบกัดใช้ดาบอะกรีดใบหน้าพวกนี้ได้ป่ะแล้วมันเหมือนมีเลือดออกมาได้ป่ะคือ <laughs> น่ากลัวเอาจริงๆก็สมเป็น Berserk ดีต่อมาครับ เราจะไปกันที่ตัวของกรุนเบลกันบ้างผมจะพาไปดูอันที่ผมมีข้อมูลชัดเจนก่อนนะแล้วของกษัตริย์ไกเซลิกเนี่ยเราเอาไว้ท้ายสุดเลย มันยากมากๆเพราะเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับตัวของกรุนเบลอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาได้เห็นรังมังกรหรืออย่างน้อยมันก็เป็นเหมือนงูนับพันนับหมื่นตัวนะครับมาขดรอบๆอ่ะประมาณนี้ทำให้กรุนเบลเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งนี้คือรังมังกร อ่าพอวอยได้ยินอย่างนั้นวอยก็บอกว่าอืมเจ้ามองสิ่งนี้เป็นรังมังกรเพลิงอย่างนั้นเหรอน่าสนใจดีนี่อ่าประมาณนี้นะครับผมจำได้อันนี้คือเนื้อหาในนิยาย Berserk ถ้าจะให้ผมตีความนะอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนจิตใจของกุนเบลก่อนที่จะเรียก God Hand ออกมาเหมือนกับคนอื่นๆเลยอะนะครับอ่าจิตใจกุนเบลเนี่ยคือเขาต้องการต่อสู้อยากต่อสู้ต่อไปเอออยากต่อสู้ต่อไปให้ลืมความเจ็บปวดนี้จังอ่าประมาณเนี้ยแต่ถ้าเราสังเกตตลอดทั้งเรื่องนิยายเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วหาใครยังไม่เคยดูไปดูได้นะครับสอง part จิตใจกุนเบลเนี่ยมันมักจะถูกโน้มเอียงโดยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบเนดิกเทอร์ นะครับที่เป็นมิโกะแห่งไฟอ่าเบเนดิกเทอร์กับตัวกุนเบลเนี่ยชอบพอมากรักกันมากแต่ว่าไม่สามารถรักกันได้เพราะเบเนดิกเทอร์เธอเป็นมิโกะมิโกะไม่สามารถมีคู่ครองได้เออมันก็เลยนะสร้างความเจ็บช้ำประมาณหนึ่งให้กับกุนเบลแต่อย่างน้อยเนี่ยการที่เบเนดิกเทอร์เนี่ยเธอเนี่ยเป็นมิโกะใช่ไหมฮะเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ตาบอดแต่เธอมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นสีต่างๆของผู้คนได้ นะครับทำให้ทำให้ไม่มีใครสามารถโกหกเธอได้เธอจะรู้หมดว่าใครคิดอะไรอยู่หรือว่าแท้จริงแล้วจิตใจของคนผู้นั้นเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่าแล้วเบเนดิกเทอร์เนี่ยเธอเนี่ยจะมองเห็นไฟแห่งการต่อสู้ไฟแห่งความโกรธโชติช่วงอยู่ในตัวของกรุนเบลตลอดเวลานะครับเพราะว่าไฟของกุนเบลมันใหญ่มากๆเบเนดิกเทอร์เนี่ยก็เลยเรียกกุนเบลว่ามังกรเพลิงทีนี้มาถึงที่ว่าทำไมมิติของกรุนเบลเนี่ยมันถึงเป็นมังกร นี่แหละครับนี่แหละครับเพราะว่าเบเนดิกเทอร์เนี่ยเธอบอกเสมอว่ากุนเบลเนี่ยไฟของกุนเบลเนี่ยมันเหมือนกับมังกรเพลิงพิโรธเออเหมือนไฟที่แบบโกรธตลอดเวลาแต่ว่ามีความบริสุทธิ์อืมประมาณนี้นะครับทำให้กรุนเบลเนี่ยมันก็เรียกตัวเองว่ามังกรเพลิงเช่นเดียวกันแล้วก็ต่อสู้ในฐานะมังกรเพลิงมาตลอดแล้ว เขาก็กลายเป็นฉายามังกรเพลิงไปเลยนักรบมังกรนักมังกรเพลิงอะไรประมาณเนี้ยไปเลยนะครับจนมาถึงยามที่เขากำลังจะเสียชีวิตตอนนี้แหละ เออที่ God Hand ปรากฏตัวมาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นปรากฏออกมาเป็นรังมังกรเพลิงจริงๆเออซึ่งผมมองว่าเพราะกุนเบลอ่ะเชื่อว่าตัวเองคือมังกรเพลิงไงรูปลักษณ์มันก็เลยปรากฏตัวออกมาเป็นแบบนั้น อ่าแล้วบวกกับเบเนดิเทอร์เนี่ยบอกให้กุนเบลนะครับไปตามหาเหยี่ยวแห่งแสง และไปรับใช้เหยี่ยวแห่งแสงซะนั่นคือเส้นทางอนาคตของเธออะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งกุนเบลก็เชื่อฟังเป็นอย่างดีเลยแล้วกุนเบลก็จะหาผู้แข็งแกร่งในการแบบรับใช้ต่อไปผมก็เลยเชื่อว่าเออเหตุผลมันก็น่าจะง่ายๆแบบนี้แหละของกุนเบลนะครับถ้าเกิดว่า มิติที่เบลิสร้างเนี่ยมัน based on ความคิดจริงๆอ่ะ มันไอภาพที่กุนเบลเห็นต่อหน้าเนี่ยมันก็คงเป็นภาพรังมังกรที่เขาเคยจินตนาการไว้ในหัวนึกออกไหมฮะ อ่าก็เลยออกมาทำนองนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะอ่านี่คือในกรณีของกุนเบลนั่นเองมาที่ตัวสุดท้ายนะครับวอยนั่นเองไอเนี่ยยากที่สุดแล้วนะคือไม่มีข้อมูลอะไรเลย นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าสุริยคราสของวอยเนี่ย มันคือการที่เขาเนี่ยชอบควบคุมพฤติกรรมของผู้อื่นครับในสมัยที่มีชีวิตเออพอมิติของเขาโผล่มาเนี่ยมันก็เลยเป็นรูปลักษณ์เหมือนกับหนวดหนวดระยางระยางนะเพราะว่าถ้าเกิดให้ผมพูดเนี่ยไอ้หนวดหนวดระยางระยางพวกเนี้ยผมจะนึกถึงการควบคุมผู้อื่นแบบ Mind Flayer ใน ดี แอนด์ ดี นึกออกไหมฮะที่แบบว่า เออเป็นตัวที่สามารถควบคุมจิตใจผู้อื่นได้เป็นหนวดหนวดเป็นเหมือนกับต้องควบคุมเกาะติดผู้ใช้อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็น่าจะโยงไปถึงสมัยที่ วอยเนี่ยเป็นนักปราชญ์นั่นเองการจุติของวอยครั้งนั้นเนี่ยแปลว่ามิตินี้ไม่ได้ based on กษัตริย์ไกเซลิกแต่ based on ตัวของวอยสมัยที่เป็นมนุษย์นั่นเองก่อนที่วอยจะ อัญเชิญ God Hand ออกมาเนี่ยวอยมันคิดอะไรอยู่ที่เราคาดการณ์กันไว้เนี่ยก็คือวอยเนี่ยก็คือมือขวาของกษัตริย์ไกเซลิกที่เรียกว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทของกษัตริย์ไกเซลิกเลยก็ว่าได้แต่วันหนึ่งเนี่ยเกิดมีเรื่องไม่พอใจขึ้นมา เออมีเรื่องไม่พอใจกันขึ้นมาเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากยอมกันไม่ได้เลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรนะทำให้มือขวาคนนี้ที่เป็นนักปราชญ์เนี่ยโดนขังครับแล้วก็โดนจับทรมานโอ้โหจนแบบนะเขาก็คงสิ้นหวังถึงขีดสุดและในที่สุดเนี่ยเทวดาทั้งสี่ตนก็ลงมาหรือคือ God Hand ทั้งสี่ก็เลยลงมานั่นเองนะครับแล้วก็มาจุติวอย อ่าเป็น God Hand คนที่ห้าโดยการที่สังเวยคนทั้งเมืองของกษัตริย์ไกเซลิก เป็นเครื่องสังเวยนั่นแปลว่าถ้าเราเชื่อในทฤษฎีนี้นะซึ่งความเป็นไปได้มันก็สูงมากๆการที่วอยหรือว่านักปราชญ์คนนั้นเนี่ยสังเวยคนทั้งเมือง เพื่อจุติเป็นวอยเนี่ยถ้าดูจาก pop culture อื่นๆเนี่ยตัวที่เหมือนมีหนวดหนวดอะไรแบบนี้อ่ะผมก็นึก My Mind Flayer ของ ดี แอนด์ ดี อ่ะที่ว่า มันจะแบบสามารถสะกดจิต สามารถแบบควบคุมพฤติกรรมของผู้อื่นได้ เออ ไปแบบกระซิบการกระทำของกษัตริย์ไกเซลิก ให้ทำตามประสงค์ของตัวเอง นี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับ กับมิติที่ God Hand ได้ปรากฏตัวมาในแต่ละครั้งในเรื่อง Berserk ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เล่มแรกจนถึงเล่มล่าสุด มีด้วยกันสี่ครั้งนี่แหละ ที่มันโผล่มาแบบเพื่อเปลี่ยนคนให้กลายเป็นสาวก ทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้าง เออ การตีความผมนั้นมันกาวเกินไปไหม หรือว่า เอ่อ มีความเห็นต่างกันยังไงในแต่ละมิติอะไรเงี้ย สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้หมดเลยนะครับ เอ่อ ไม่มีผิดไม่มีถูกแน่นอน ไม่ ไม่ต้องว่ากันเนอะ ก็คือใครคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ เราไม่มีทางรู้อยู่แล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์มิวระก็คงไม่เฉลยอยู่ดีนะครับ คงให้ปล่อยให้มันเป็นแบบภาพกว้างๆ ลางๆ ตีความฟุ้งๆ ตีความใครตีความมันอยู่แล้วอะในสายตาผมนะ เออ เพราะฉะนั้นไม่มีผิดมีถูกจัดมาเลยครับ อ่า หรือว่าจะช่วยผมมโนทฤษฎี เอ่อ ไอมิติของวอยก็ได้นะ คืออันเนี้ยผมว่าเดายากสุดแล้วว่าอันอื่นมันยังพอมีเขามีลางบ้างอยู่บ้างใช่ไหมงั้นสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปยังไงอะไรยังไงนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะรับชมคลิปนี้อย่างสนุกสนานนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเนาะ ยังไงมันก็ยังไม่มีคำตอบให้เราเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ หรือถ้าในอนาคตมันมีคำตอบที่แน่นอนชัดเจนจากปากตัวละครในเรื่อง หรืออะไรบางอย่าง ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากสนับสนุนพวกเราก็สามารถ donate กันเข้ามาได้นะ ผ่าน Super Thanks Super Chat ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากดูคลิปของพวกเราก่อนใครก็สามารถสมัครสมาชิกเริ่มต้นแค่เพียง ห้าสิบ บาทได้เลยนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ผมเบนจาก Uncanny Boy ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม เออ มึงเบาหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ย กูจัดงานจะเสร็จแล้วเนี่ย โอเค หรือสิ่งนี้ โอ้โห พี่ เหี้ย <laughs> ทำเหี้ยอะไรเสียงดังไม่รู้ข้างนอกนะครับ อ่ะ